รายการเรื่องเล่าชวนหลอน
อ่าสวัสดีนะครับทุกคนสวัสดีนะครับทุกคน วันนี้ก็มีเสียงตอบรับนะครับ เสียงตอบรับว่าให้ออกมา ทำ อี พี ต่อ หลายคนก็สงสัยว่า อี พี นี้จะเกี่ยวกับอะไร ก็เกี่ยวกับอาภรณ์ภูษานางพญาผ้าซิ่นทั้งห้าเนาะ เกี่ยวกับอาภรณ์ภูษานางพญาผ้าซิ่นทั้งห้า อย่างที่เราทราบๆกันอยู่ อย่างที่อาร์ตมาพูดต่อตอนที่แล้วเนาะ ขอมาพูดต่อตอนที่แล้ว อาภรณ์ภูษานางพญาผ้าซิ่นเป็นยังไง อันนี้ขอเล่าถึงผ้าซิ่นของเมืองเชียงตุงเนาะ จะมีอยู่ผืนหนึ่ง มีอยู่ผืนหนึ่ง เดี๋ยว อาร์ตไม่รู้ว่าอาร์ตจะหาภาพมาประกอบได้ไหม เพราะว่า อ่ะเดี๋ยวเอาของคุณแม่มาให้ดู เดี๋ยวของคุณแม่มาให้ดู อ่ะไปดูเลย อ่ะทุกคน เนี่ยแหละผ้าซิ่นผ้าซิ่นของเชียงตุง หรือเขาเรียกว่า ซิ่นเครือบัว หรือซิ่นบัวคำนะครับ หรือซิ่นเครือบัว หรือซิ่นบัวคำซิ่นผืนเนี้ยทุกคนคงสงสัยว่า คงดูดูแล้วมันทำไมมันเป็นแบบ เป็นซิ่นธรรมดาทั่วไปใช่ปะเหมือนซิ่นธรรมดาทั่วไปใช่ปะแต่มันมีอาถรรพ์นะ มันมีอาถรรพ์นะ นั่นก็คือใครก็ตามที่ครอบครองผ้าซิ่นของเจ้านายที่เป็นของเจ้านายจริงๆผืนนี้ ที่เป็นของผ้าซิ่นเจ้านายของผ้าซิ่นของเมืองเชียงตุง หรือของเจ้านายเมืองเชียงตุง คือไม่ว่าคนคนไหนก็ตาม จะจะต้องมีอันวิบัติและมีอันเป็นไป อันนี้อันไม่ได้พูดนะ มันเป็นคำสาปนะ มันเป็นคำสาปนะทุกคน ผ้าซิ่นผืนไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าใครก็จะครอบครองผ้าซิ่นของเจ้านายได้นะทุกคน และอันนี้เป็นผืนเก่าของคุณยาย เป็นของคุณแม่สมบัติของคุณแม่เนาะ สมบัติของคุณแม่ก็เก็บไว้อย่างที่เห็นในรูปเมื่อกี้นะครับ ก็ เก่ามากแล้วก็เป็นผ้าไหมเนาะผ้าไหมแล้วก็ตีนจะเป็นกำมะหยี่อย่างที่ทุกคนเห็นอ่ะอาถรรพ์ยังไงอย่างที่ทราบๆกันอยู่เรื่องเล่าในเชียงตุงมีอยู่ว่าเป็นเรื่องของ คนที่เป็นนักสะสมของเชียงตุงเขาบอกว่าผ้าซิ่นผืนเนี้ย ผ้าซิ่นผืนเนี้ย ถ้าไม่ใช่เจ้าของจริงๆหรือมาหรือว่าไม่อนุญาตดูสิพูดแล้วขนลุกหรือเปล่าเห็นป่ะพูดแล้วขนลุกหรือเปล่า ก็เลยแบบมาแบบใส่ใส่เสื้อแบบเสื้อกั๊กหนาวนิดหนึ่งนะเพราะว่าวันนี้จะมาร้อนแรงนิดนึงพูดแล้วขนลุกเพราะว่า เป็นอะไรที่มันอันตรายแล้วก็เป็นอะไรที่มันน่ากลัวเนาะ วันนี้จะมาเสิร์ฟความน่ากลัวนะทุกคนก็คือผ้าซิ่นเมืองเชียงตุงถ้าใครมีของเจ้านายหรือหรือมีผ้าซิ่นผืนนี้อยู่ หนึ่ง จะมีอันเป็นไปสองทำมาหากินไม่ขึ้นสามใช้ชีวิตอยู่ไม่มีความสุขสี่ เหมือนคนเหม่อลอยนั่งเหม่อลอยคุยกับคุยกับตัวเองนะทุกคน คุยกับตัวเองก็เหมือนเราคุยคุยกับใครไม่รู้อะอย่างที่คนอื่นเห็นใช่ปะ ก็คุยกับผีอะคุยกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน มันก็จะมีอยู่วันนี้ก็ อย่างที่บอกนะทุกคนอย่างที่บอกนะมีอาถรรพ์ยังไงทุกคนเข้าใจปะทุกคนเข้าใจปะว่ามีอาถรรพ์ยังไงก็คือตามตำนานเรื่องเล่า ผ้าซิ่นผืนเนี้ย ผ้าซิ่นผืนเนี้ยจะเลือกเจ้านาย จะเลือกเจ้านายถ้าเลือกเจ้านายแล้ว ก็จะไปอยู่กับคนนั้นแต่ถ้าคนนั้นบุญบารมีไม่พอหรือมีเขาเรียกว่าสะสมบุญบารมีไม่พอก็จะทำให้แพ้ภัยต่อสิ้นผืนนี้นะทุกคน ทำให้แพ้ภัยต่อสิ้นผืนนี้หนึ่งทำให้แบบ ชีวิตไม่มีความสุขสองทำให้แบบเขาเรียกว่า เหมือนพูดคนเดียวอ่ะเหมือนโดนผีหลอกอ่ะเหมือนพูดคนเดียวเนาะแล้วก็สาม เหมือนกับว่าแบบชีวิตล่มจมทำอะไรก็ ค้าขายไม่ขึ้นหรือทำมาหากินไม่ขึ้นนะทุกคนมันก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนแล้วถามว่า ถามว่า ถ้ามันถ้าถ้าเป็นของเราถ้าเราไปเอาของเจ้านายถ้าเรารู้สึกว่าไม่ดีเราก็ เอาไปอย่างที่ทราบอยู่เอาไปให้พิพิธภัณฑ์จะดีกว่าเนาะ จะดีกว่าเพราะว่าจากที่อาทราบมาจากจากที่อาทราบมาจากผู้คนของเชียงตุงเขาบอกว่า มันมีอาถรรพ์มีอาถรรพ์มากอาถรรพ์ยังไงก็คือ คนที่อดีตอดีตขอไม่บอกขอไม่เอ่ยชื่อถึง คนที่สะสมผ้าซิ่นโบราณของเชียงตุง อดีต ก็ อยู่บ้านไม่ได้นะ อยู่บ้านไม่ได้นะ จนต้องเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์คิดดูสิ ต้องเกือบต้องเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์เพราะว่าโดนผีหลอก โดนผีหลอกแล้วก็ บุญบารมีไม่ถึง แล้วก็ไม่สามารถครอบครองได้ เพราะผ้าซิ่นผืนนั้นเป็นของเจ้านายนะทุกคน ไม่สามารถครอบครองได้ ขอไม่บอกขอไม่เอ่ยนะว่าว่าเป็นใคร อยู่แถวแถวในเชียงใหม่นั่นแหละทุกคนคงรู้จักคงรู้จักดีนักสะสมผ้า เปิดเป็นพิพิธภัณฑ์เลย เปิดเป็นพิพิธภัณฑ์เพราะว่า ไม่สามารถที่จะเอามาเก็บรักษาไว้เป็นสมบัติของตัวเองได้ เพราะว่ามันมีอาถรรพ์นะทุกคนนี่มันเรื่องจริงนะ เรื่องจริงนะ ถึงตายเลยนะทุกคนถึงตายเลยนะ ถึงตายเลยนะ อันนี้เรื่องจริงนะ เรื่องจริงเรื่องจริง เรื่องจริงดูขนลุกเห็นไหมขนลุกอะ่ะ เรื่องจริงอันนี้มาพูดถึงผ้าซิ่นผืนนี้ ไม่ว่าอยู่ในมือไม่ว่าจะเป็น พระสงฆ์หรือคนธรรมดาสามัญชนก็จะมีอันเป็นไปหรือมีอันวิบัตินะทุกคน เพราะว่ามันมีอยู่ว่าเท้าความเดิม เท้าความเดิม เจ้านางสมัยก่อน เจ้านางในหอคำหลวง คือก่อนตายเนี่ยเขาได้สาปแช่งไว้ในผ้าซิ่นของตัวเองว่า เมื่อตายแล้วขอเอาผ้าซิ่นผืนเนี่ยติดตัวไปด้วยอะไรอย่างนี้ หากคนธรรมดาหรือใครเอาไปใส่ ขอให้มีอันเป็นไปนะทุกคน อันนี้เป็นเรื่องเล่านะทุกคน เป็นเรื่องเล่าที่ชวนสยอง เป็นเรื่องเล่าที่ชวนสยองแล้วก็เป็นอะไรที่มันดูแบบน่ากลัว แล้วก็เป็นอะไรที่มันดูแบบว่าแบบ มันดูแบบ ดูเหลือเชื่อ มันมาจากเรื่องเล่าของ ชาวบ้านชาวบ้านคนคนหนึ่งที่มาพูดกับอาร์ตแล้วก็ให้อาร์ตนำเรื่องนี้มาตีแผ่ในรายการเรื่องเล่าชวนหลอนนะครับทุกคน ก็หลายคนอาจทราบดีว่า ผ้าซิ่นของใครใครก็รักใช่ปะ ญาติของใครใครก็รักใช่ปะ แล้วอยู่ๆจะไปให้ไปตกไปอยู่ในมือของใครได้นะทุกคนเป็นของเราเราก็รักของเราจะไปให้ไปอยู่กับใครได้ใช่ปะ นั่นแหละ เขาเรียกว่าอาถรรพ์ผ้าซิ่นนะ อี พี นี้จบด้วยอาถรรพ์ผ้าซิ่น ยังไงมาติดตามรายการเรื่องเล่าชวนหลอนกันที่ YouTube หรือช่องทาง Facebook YouTube ก็เข้ามาในช่อง On Air ในช่องของ ในช่องของ YouTube เรื่องเล่ารายการรายการเรื่องเล่าชวนหลอน แล้วก็ Facebook ก็สรัญญกรกองทูมนะครับ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย